แมทโชว์หวานสยบรักร้าว อวยสงกรานต์ออกสื่อหลังฝ่ายชาย ทุ่มเงินทำสิ่งนี้ ยอมรับว่าคุยกันน้อยลงบ้าง เพราะต่างฝ่ายต่างยุ่งกับงาน กับธุรกิจของตัวเองสำหรับคู่รัก แมท ภีรนีย์คงไทย และหวานใจ ทายาทโบนันซ่าอย่าง หนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ โดยเฉพาะสาวแมท ที่ช่วงนี้ขอเบรกงานละคร เอาเวลาไปทุ่มเทกับธุรกิจขายสบู่ และร้านไอศครีม จนในที่สุดก็ได้เลิกเปิดให้บริการแล้ว โดยล่าสุดสาวแมท ได้โพสต์ภาพกับธุรกิจร้านไอศครีม พร้อมแท็กข้อความถึงหนุ่มสงกรานต์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ว่า วันนี้ถ่ายรูปไว้ เพราะเนื้อไอติมหนืดเหนียวสวยงามมาก อร่อยด้วย อร่อยเลยแหละ ถ่ายรูปไว้เพื่อจะลงอวดโดยเฉพาะ ถึงแม้ว่าร้านจะยังไม่เสร็จดี แต่ก็อยากขอบคุณพี่สงกรานต์ที่ทำร้านนี้ขึ้นมาให้แมท ออกแบบให้ออกเงินให้ไม่ใช่น้อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะเดี๋ยวใช้หนี้ไม่ไหว ขอบคุณที่เป็นฮีโร่ในด้านความแข็งแกร่งเสมอมา ไม่รู้ว่ามีเลือดนักสู้อยู่ในตัวอยู่แล้ว หรือเรียนรู้มาจากพี่ แต่ตั้งแต่อยู่กับพี่มา แมทเห็นศักยภาพในตัวเอง แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า พี่สงกรานต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้แมทในหลายๆด้าน ที่พลาดก็เพื่อได้เรียนรู้ เป็นเรื่องรักที่ทำให้หลงรักเลยค่ะ อวยขนาดนี้ไม่รู้จะตอบแทนยังไง ก็เลยชอบทำอาหารให้ทาน เพื่อเป็นการขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ รับรองว่าไอติมอร่อย ไม่ขายหน้าแน่นอน แอดสงกรานต์เต โดยมีคอมเมนต์ดังนี้ ยินดีด้วยครับพี่แมท รอกินครับ ไว้จะไปอุดหนุนนะคะแมท เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องนะคะ คุณแมทเข้มแข็ง และผ่านทุกอย่างมาได้เป็นอย่างดี ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ร้านใหม่แล้วคะ เปิดตอนไหน ที่เขาใหญ่ไหมคะ เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่คะ จะนัดเดอะแก๊งไป รอกิน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ